อย่าเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ คุณมีค่ามากกว่านั้น และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เขารักคุณด้วยหัวใจแล้วก็รักคุณมากกว่ามันน่ะ เพราะฉะนั้นจะเสียเวลาให้กับมันไปทำไมอ่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆคุณเป็นคนรักที่ดีมากๆคุณมีความตั้งใจแล้วก็มีความทุ่มเทให้กับความรัก เวลาคุณรักใครคุณรักจริงคุณทุ่มเท ให้เขาหมดทั้งหัวใจเลยคุณทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดในเรื่องของความรัก คุณดูแลคุณเอาใจใส่คุณรักเดียวใจเดียวคุณซื่อสัตย์คุณจริงใจ คุณเป็นคนรักที่ดีมากๆแล้วต้องบอกเลยว่าคุณมีคุณค่ามากกว่านั้นคุณมีดีอยู่ในตัวเองมากคุณเป็นคนที่คุณหน้าตาดีนะคุณน่ารัก คุณสวยคุณหล่อคุณดูดีแล้วคุณก็มีจิตใจที่งดงามแล้วคุณก็จิตใจดีด้วยนะคุณทุ่มเทให้กับความรักอย่างเต็มที่คุณทุ่มเทให้กับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ คุณเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ ที่ทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อความรักมาโดยตลอด และเห็นไหมว่าคุณมีคุณค่ามากมากพอที่จะได้เจอความรักดีๆและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรักที่ดีอะรอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณมีคุณค่ามากกว่านั้นคุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้เจอความรักที่ดี หลังจากนี้คุณจะได้เจอความรักที่ดีอย่างแน่นอน คนรักดีๆความรักดีๆรอคุณอยู่นะคะ เผลอๆตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนแอบชอบมีคนแอบรักคุณอยู่ และคนที่แอบชอบแอบรักคุณอยู่เขารักคุณด้วยหัวใจ รักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาเห็นคุณค่าเห็นคุณงามความดีในตัวคุณ ถ้ามันไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่เห็นความดีงามในตัวคุณต้องบอกเลยว่ามีคนที่เห็นคุณค่าและเห็นความดีงามในตัวคุณรอคุณอยู่นะคะ ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณไม่เห็นคุณงามความดีในตัวคุณมันมีคนที่เห็นความดีของคุณรอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาให้ค่ากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณคุณมีค่ามากกว่านั้นคุณมีคุณค่ามากพอที่จะได้เจอคนดีๆคุณมีคุณค่าและควรค่าที่จะได้เจอความรักดีๆที่จะได้เจอคนรักดีๆซึ่งตอนนี้เขารอคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มีใครไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ขอให้คุณกลับมารักตัวเองให้มากๆดูแลตัวเองให้ดีๆเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มันมีคนที่รอคุณอยู่มันมีคนที่รอคุณอยู่ด้วยหัวใจมันมีคนที่พร้อมจะรักคุณด้วยหัวใจมีคนที่พร้อมจะรักคุณ อย่างไม่มีเงื่อนไขมีคนพร้อมที่จะรักคุณด้วยหัวใจ มีคนที่พร้อมที่จะรักคุณ จาก ใจที่แท้จริงของคุณ เขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็นคุณ โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร รักคุณด้วยหัวใจ แล้วก็มีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะรักคุณแบบ มั่นใจ จริงใจ แล้วก็จริงจัง เพราะฉะนั้นแล้วหากใครทิ้งคุณไป ช่างมันไปนะคะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดี ความรักที่สดใส ที่ต้องบอกเลยว่าคุณจะมีความสุขในหัวใจมากกว่าความรักเก่าๆที่ทำร้ายจิตใจของคุณอย่างแน่นอน ใครที่ทำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ